กลับแล้วบ่ ที่บ้านไหนทั้งพุ่นบ่ ฟังไหนบ้านไหน อ๋อมาหลายบ่ครับ แม่นบ่ขี่เหือมาเลย เจ้า สิเมื่อไว้แท้งานยังบ่จบ <laughs> พี่น้องทางสปปครับกำลังจะเมื่อครับ กำลังสิเมื่อลาว กำลังขาเมื่อ ทางนั้นทีมเหือให้ยางไปคุยกับเพิ่นก่อน ทางทีมเหือ คุยน้ำลูกเหือก่อน ไอ้น้อไพ่ละแม่น้อน่ะ นางสาวแพงศรี
ครับผม
<laughs> ไพ่ลำใดเนี่ย
แท่งสีครับ
แพงศรี
เขตความความพิเศษ
อ๋อมาที่หุ่นแหละ อ๋อโธ่ทีมงาน ครบเลย เขาได้รูปแน่สิ แล้วจักเดียวแล้ว
หลายเดี่ยวแล้ว
หลายเดียว
ครับผม
จักเดียวนะ หนึ่งสอง เอา เอาไหม เอาไปเลยเอาไปเลย โอเคครับ มัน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  ให้ได้แชมป์ให้ได้แชมป์ ไทยเอาอ่อนพี่น้องครับ ไทยในเด้อ ผู้สวยใหญ่ๆก็มูนี่ ใครแน่ผู้นั้นน่ะ
ยิ้มนะเจน
ยิ้มแน่ บ่บ่ได้แชมป์เด้อบ่ยิ้มนะ แฮะ บ่เป็นแห่งอายสับ หนึ่งสอง ขอบคุณครับ มาจากบ้านใดนะ
บรรณพาน
ฮะ
บรรณพาน
บรรณพานตรงข้ามเนี่ยบ่ อ๋อ ฮะ โอ้น้าโพ ขามน้าโพที่สันแม่นบ่หรือว่าขี่เรือขามมาพี่ อ๋อ น้าโพงานนนตาลมาบ่ งานนนตาลขามมาบ่ อ่ะวันที่ยี่สิบกว่าๆนนตาลก็ได้ พี่น้องทางสปปครับ เอฟ ซี ก็อยู่สปปหลายๆมาถ่ายเอาเขาเจ้า มาถ่ายแน่ผู้นี้น่ะรีตื้มบัดนี้ <laughs> ย่านกล้องวันนี้รี่ย่านกล้องเออ นี่ครับ นี่ครับ แบบนึง
เออมีอยู่มีอยู่
มีอยู่เนี่ยว่าอยู่เออมีอยู่มีอยู่เอาไหมเจ้าได้รู้ไหมยังเจ้ามีน่ะ หนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ ก็ได้ถามว่ามีอยู่อาจารย์ <laughs> มัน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  นี่ครับ เป็นบรรยากาศงานแข่งงานบ้าน อำเภอชานุมานครับอำเภอชานุมาน นี่ครับ ยังพันน้ำเมื่อบ่ เมื่อน้ำพันออกบ่ ย่นพันออก บ่ <laughs> เสือยังน้องเมื่อไรเดี๋ยวเราบริยานกล้องพุ่นนั้นนั้น <laughs> นี่ครับ ไอ้ผู้แสผู้สาวกัน ถ่ายรถแล้วเนี่ยเด้อ สาวมาในน้อน้องๆ ครับ อยู่บ้านไหนนะฟังนั่นบ่ อยู่บันดาล น้าพูนทั้งตาโพบันดาลบ่ ครับ ข้ามไอ้น้าโพบ่ บ่ครับขี่เครื่องมาทางนี้นะขามมานี่อ๋อ โอเคครับโอเคครับ กินข้าวเด้อพี่น้อง บ่เอิ้น <laughs> บ่เอิ้นข่อยเอิ้นเองดอก <laughs> ครับกินมาแล้วครับกินมาแล้ว เป็นแต่แซ่บแท้ มีแต่แซ่บแท้นั่นนะ กินเป็นนี่กันกินเป็นผมกินมาแล้ว โอ้ ไอ้หยังน่ะเฮ็ดปวก
แม่แหละชมเพชรปวก
โอ้ซุปเฮ็ดปวก อ้าโธ่ ห่อข้าวมากินเลยสุดยอดแล้วนี่น่ะ พุ่นน่ะอาหารการกินเพิ่น อ้ายแนวอยากแนวกินเพียบเลย อืมอยู่บ้านไหนนะครับเนี่ย
ดอนหวาย
ดอนหวาย
ดอนหวายเพชรภูทอง
บ่ข้ามนี่บ่ ดอนหวาย บ่
ขี่เรือออกมา
อืม มาได้เช้าหั่นบ่ อ๋อครับ มื้อสุดท้ายแล้วทางนั้นมาเมื่อวานนี้มาอยู่บ่เมื่อวาน วานนี้บ่ได้มาบ่เข้ามื้อนี้เนาะ ครับขอบคุณครับ นี่ครับ พี่น้องสปป
นี่นะ
กำลังจะข้ามเมื่อทางนั้นนะ
แล้วกลับมาเด้อ ไอ้เอิ้นเด้อใส่แก้วเบียร์ ได้บ่